สวัสดีครับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในช่วงของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันที่สี่กรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ในช่วงนี้ก็เมื่อวานนี้นะครับหรือในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวเกี่ยวกับพรกนะครับแรงงานต่างด้าวนะครับซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยคิดว่าจะมีการบังคับใช้นะครับการจัดการทำงานของแรงงานต่างด้าวนะครับมีบทลงโทษคือ ลงโทษแรงงานต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตนะครับมีโทษจำคุกห้าปีปรับ หนึ่งแสน บาทนะครับลงโทษนายจ้างนะครับที่จ้างแรงงานต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตมีโทษปรับ สี่ถึงแปดแสน บาทนะครับแล้วก็ลงโทษนายจ้างจ้างแรงงานต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตกับนายจ้างนะครับ ก็มีโทษปรับ สี่ถึงแปดแสน บาทต่อรายนะครับล่าสุดนั้นก็ได้ออกมา มาตราสี่สิบสี่นะครับชะลอการใช้มาตรการนี้ออกไปหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับเราก็คิดว่าในส่วนของธุรกิจวัดรับเหมาก่อสร้างเนี่ยใช้แรงงานเยอะนะครับก็คงเลี่ยงผลกระทบได้ยากนะครับแต่ก็เชื่อว่ายังเป็นผลกระทบที่ไม่มาก เพราะส่วนใหญ่เป็นงานรับเหมาช่วงต่อนะครับในส่วนงานที่ไม่สำคัญไม่มีความชำนาญทางด้านเทคนิคใช้แรงงานสำคัญนะครับ เพราะว่าในส่วนอันนี้เนี่ยโดยหลักเนี่ยเท่าที่ดูจากผู้ประกอบการเป็นผู้ประกอบการในตลาดหลักทรัพย์ก็ไม่น่าจะเสี่ยงทำผิดกฎหมายนะครับทุกบริษัทเนี่ยอาจจะมีการทำสัญญาช่วงต่อหรือว่า subcontract อันนี้แหละครับอาจจะเป็นสัญญา subcontract เล็กๆนะครับซึ่งถ้าเป็นผู้รับเหมา subcontract รายเล็กเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องแรงงานนี้นะครับอาจจะต้องให้แรงงานของเขา กลับไปทำหรือไปทำตามพิธีการใหม่ๆซึ่งคิดว่าจะต้องไปทำที่บริเวณชายแดนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้การก่อสร้างนั้นสะดุดไปบ้างนะครับแต่เราคิดว่าการให้เวลาปรับหนึ่งร้อยยี่สิบวันทำให้บริษัทมีการบริหารจัดการได้ในระยะสั้นนั้นอาจจะมีการชะลอความคืบหน้าในการก่อสร้างในไตรมาสสามนะครับเราก็คิดว่าในส่วนของจากการสอบถามนะครับที่สอบถามได้ก็คือ ซี เค นะครับเราคิดว่าเขามีผลกระทบน้อยเพราะงานส่วนใหญ่ในประเทศแล้วก็มีการจ้างแรงงานต่างด้าวน้อยมากยกเว้นงานบางส่วนที่เป็นสัญญาช่วงต่อซึ่งไม่มากเท่าไหร่นะครับเชื่อมีเชื่อว่าปัจจัยนี้อาจจะชะลอการก่อสร้างในช่วงสั้นนะครับแต่ยังมองบวกในเรื่องของงานประมูลใหญ่ๆที่รออยู่นะครับในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับแล้วก็ในไตรมาสสามและสี่นะครับก็ยังชอบ ซี เค และ Stecon เป็นตัวเลือกหลักนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่สามสิบห้าบาทและสามสิบบาทตามลำดับ สำหรับข่าวในวันนี้นะครับ ในส่วนของข่าวสั้นนะครับ BEM นะครับก็การเติบโตก้าวกระโดดจะเห็นหลังจากสีน้ำเงินขยาย ส่วนต่อขยายเปิดทำการนะครับในปี หกสิบ จะเติบโตไม่มากนะครับเพราะว่าส่วน สายสีน้ำเงินเดิมจะเติบโตปกติ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ โดยสถานีเตาปูนที่เชื่อมต่อสายสีม่วงกับสีน้ำเงินจะเปิดใช้งานสิงหา หกสิบ นะครับรับจ้างเดินรถสายสีม่วงอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านซึ่งรับรู้เต็มปีจากปีก่อนนะครับซึ่งเปิดในเดือนสิงหานะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีรายได้ส่วนนี้เข้ามาเติมนะครับทางด่วนคาดว่าจะเติบโต สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้เติบโต แปด ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกการเติบโตจะเห็นชัดเจนในปี หกสาม นะครับหลังจากเปิดใช้สายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายทั้งหมดคือส่วนที่เป็นส่วนที่กำลังก่อสร้างอยู่ทุกวันนี้นะครับหัวลำโพงสายสองนะครับ เอ่อเปิดกันยาหกสองนะครับเตาปูนท่าพระเปิดมีนาหกสามนะครับโดยเปิดคาดว่าจะมีผู้โดยสารไม่ต่ำกว่า ห้าแสน คนนะครับจากปัจจุบันที่ สองจุดแปด แสนคนนะครับด้วยระยะทางที่มากขึ้นคาดว่ารายได้เฉลี่ยต่อเที่ยวจะเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบห้า บาทเป็นไม่ต่ำกว่า สามสิบเอ็ด บาทและจะได้สิทธิการบริหารพื้นที่เชิงพาณิชย์และมีการเจรจาพื้นที่เชิงพาณิชย์ของสายสีม่วงโดยสายสีม่วงมีส่วนต่อขยายจากเตาปูนลาดบูรณะคาดว่า บี เอ็ม จะเดินรถจะได้เดินรถนะครับแต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็น พี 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 Gross Cost เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับสำหรับ บี เอ็ม เอ็น นะครับมีแผนเข้าจดทะเบียนหลังจากสายสีน้ำเงินตรวจสอบตรวจส่วนต่อขยายเปิดให้บริการซึ่งจะทำให้รายได้เชิงพาณิชย์เติบโตอย่างก้าวกระโดดตามขบวนรถไฟ ที่เพิ่มขึ้นนะครับจาก สิบเก้า ขบวนเป็น ห้าสิบสี่ ขบวนจากสถานีจาก สิบแปด สถานีเป็น สามสิบแปด สถานีนะครับเราจะปรับประมาณการของ บี เอ็ม ตามข้อมูลที่ได้ใหม่คราวนี้แนะนำถือไว้ก่อน สำหรับตัว PTTGC นะครับแจ้งความคืบหน้าในโครงการ Asset Injection นะครับ PTTGC ได้ซื้อหุ้นในโครงการ Asset Injection แล้วนะครับซึ่งโครงการดังกล่าวนั้นเป็นซื้อบริษัทปิโตรเลียมนะครับสายโพรพิลีนเคมีชีวภาพรวมถึงธุรกิจบริการที่เกี่ยวเนื่องทำการตลาดขนส่งและซ่อมบำรุงรวมทั้งหกแห่งจาก พี ที ที โดยใช้เงินทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทการเข้าซื้อดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการขยายกำลังการผลิตของ PTTGC เดิมอยู่แล้วแต่ดีลดังกล่าวได้ข้อสรุปเร็วกว่าคาดซึ่งเดิมคาดว่าจะอยู่ในเดือนตุลาซึ่งการเข้าซื้อนี้คาดว่าจะมีผลส่วนเพิ่มต่อการดำเนินงานการขยายปีนี้ราวๆ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทต่อปีจากการขยายกำลังการผลิตในส่วนธุรกิจใหม่รวมทั้งเป็นการต่อยอดมูลค่าการผลิตภัณฑ์ใหม่ในปัจจุบันซึ่งทางฝ่ายนั้นปรับประมาณการกำไรของปี หกสิบ ขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สามหมื่น ล้านแนะนำซื้อโดยปรับราคาพื้นฐานเป็น แปดสิบเอ็ด บาทจากเดิม เจ็ดสิบหก บาทสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักลงทุนทุกท่านนะครับโชคดีในการลงทุนลงทุนวันนี้นะครับสวัสดีครับ